สวัสดีค่ะ แบรนด์ Chanel เป็นแบรนด์ชื่อดังระดับโลกที่หลายๆ คนคงรู้จักดีนะคะ แต่รู้หรือไม่คะว่า แบรนด์นี้ได้ถูกก่อตั้งโดยเด็กหญิงยากจนคนหนึ่ง ชื่อว่าโคโค่ ชาแนล เธอเติบโตในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เส้นทางชีวิตของเธอจากจุดต่ำสุดจนมาถึงจุดสูงสุดได้นั้นเป็นอย่างไร และเธอได้ผ่านมรสุมอะไรมาบ้าง ปัจจัยที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จคืออะไร ในวันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอให้ฟังกัน โดยอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลใต้คลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กำเนิด ชาแนล เกเบรียล บอนเนอร์ ชาแนล หรือที่รู้จักกันในนาม โคโค่ ชาแนล เกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ในเมืองเล็กๆทางตะวันตกในประเทศฝรั่งเศส เธอเป็นลูกสาวคนที่สองในบรรดาพี่น้องหกคน ในช่วงวัยเด็ก ครอบครัวของเธอค่อนข้างยากจน สมาชิกทุกคนในครอบครัวจึงต้องอาศัยอยู่ด้วยกันในห้องเล็กๆเพียงห้องเดียวเท่านั้น และไม่ได้เรียนหนังสือ เมื่อเธออายุได้ สิบเอ็ด ปี แม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตลง พ่อของเธอจึงส่งลูกชายไปเป็นแรงงานในฟาร์ม และส่งลูกสาวไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าสำหรับผู้ยากไร้ ทำให้เธอต้องอาศัยอยู่ที่นั่นถึง หก ปีด้วยความลำบากยากแค้น แต่ผลพลอยได้จากการอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็คือ เธอได้เรียนรู้วิธีการตัดเย็บผ้า ซึ่งกลายเป็นทักษะสำคัญในอาชีพการงานของเธอในเวลาต่อมาค่ะ หลังจากออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพราะอายุเกินเกณฑ์ เธอก็ได้ทำงานเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าในเวลากลางวัน และเป็นนักร้องคาบาเร่ในเวลากลางคืนที่เมืองมูลัง ในช่วงเวลานั้นเอง เธอได้มีชื่อเล่นว่าโคโค่ ซึ่งมาจากชื่อเพลงที่เธอร้อง และหลังจากนั้น เธอมักใช้ชื่อนี้แทนตัวเองมากกว่าชื่อจริงก็คือ เกเบรียลค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก เธอย้ายไปทำงานที่สปารีสอร์ทที่เมืองวิชชี่ และหวังว่าจะเป็นที่ที่เธอมีความก้าวหน้าในฐานะศิลปิน แต่หลังจากการไปออดิชั่นหลายครั้ง เธอก็ได้ถูกปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่ว่าเสียงร้องของเธอยังไม่ไพเราะมากพอ ถึงแม้เธอจะเป็นคนมีเสน่ห์มากก็ตาม ด้วยเหตุนี้เธอจึงเดินทางกลับมายังเมืองมูลังอีกครั้ง และเริ่มเปลี่ยนความคิดที่จะยึดอาชีพการเป็นศิลปินต่อไปในอนาคตค่ะ การก่อตั้งแบรนด์ เมื่อเธออายุได้ ยี่สิบสาม ปี เธอได้พบกับอีเทียนบอลสัน ซึ่งเป็นทายาทธุรกิจสิ่งทอผู้ร่ำรวย และได้อยู่กินกับเขาในฐานะภรรยาน้อยอยู่ สาม ปี ในช่วงนั้น บอลสันได้ให้ทรัพย์สินเงินทอง และความเป็นอยู่ที่หรูหราแก่เธอหลายอย่าง และมีข่าวลือว่าหลานชายของโคโค่ ชื่อว่า อันเดร พาเลส ซึ่งเป็นลูกของพี่สาวนั้น จริงๆแล้วเป็นลูกของเธอกับบอลสันค่ะ ในช่วงเวลานั้น เธอได้ฝึกฝนการทำหมวก จนได้รับประกาศนียบัตรเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่อย่างไรก็ตาม เธอได้พบรักกับชายอีกคนหนึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นั่นก็คือ ร้อยเอกอาร์เธอร์ เอ็ดเวิร์ด คาโป ซึ่งเป็นชนชั้นสูงในปารีส และเป็นเพื่อนกับบอลสัน เขาได้จัดหาอพาร์ตเมนต์ให้เป็นที่พักของเธอที่ปารีส และให้ทุนกับเธอเพื่อเปิดร้านค้าแห่งแรก ทำให้เธอได้เปิดร้านขายหมวกที่นั่น ชื่อว่า Chanel Mode และถือเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Chanel ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้า ในตอนนั้นเธอมีลูกค้าประจำเป็นหญิงสาวชนชั้นสูงหลายคน และต่อมาร้านของเธอก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการที่มีคนดังเริ่มใส่หมวกของเธอออกงานและถ่ายแบบค่ะ หลังจากหมวกของเธอได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เธอก็เริ่มผลิตสินค้าอื่นๆตามมา เช่น เสื้อผ้าและชุดกีฬา อีกทั้งยังเปิดร้านเพิ่มอีกหนึ่งร้านในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โดยได้รับทุนจากเคโพล เธอได้เริ่มสร้างสรรค์งานดีไซน์ และใช้ผ้าที่มักใช้กับเสื้อผ้าผู้ชาย มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง ด้วยความแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เสื้อผ้าของเธอจึงได้รับการตอบรับที่ดีมาก และทำให้เธอได้เปิดร้านค้าร้านที่สามตามมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน ทำให้เธอสามารถคืนทุนให้กับเคปเปิลได้ในปีต่อมาค่ะ อย่างไรก็ตาม ชีวิตรักกับเคปเปิลนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เธอต้องการ เนื่องจากเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเธอ และในที่สุดก็ได้ไปแต่งงานกับลูกสาวชนชั้นสูงชาวอังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โดยไม่ได้ตัดขาดจากโคโค่ และเพียงหนึ่งปีหลังจากนั้น เขาก็ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต จากการคบหากันมานานกว่า เก้า ปี โคโค่กับเคเพลจึงมีความผูกพันกันมาก และเป็นที่เชื่อกันโดยทั่วไปว่าเขาเป็นรักแท้ของโคโค่ โดยเธอได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในภายหลังว่า การตายของเคเพลนั้นทำให้เธอไม่สามารถมีความสุขเหมือนเดิมได้อีกต่อไปค่ะ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เธอได้เปิดร้านเพิ่มอีก และเริ่มขยายสินค้าไปยังเครื่องประดับและน้ำหอม โดยในปีนั้นเธอได้พบกับนักทำน้ำหอมชาวรัสเซีย ชื่อ เออร์เนสโบ ซึ่งมาช่วยประดิษฐ์กลิ่นน้ำหอมให้กับเธอ หลังจากทดลองอยู่ ห้า ครั้ง เธอก็ได้กลิ่นที่ต้องการ ซึ่งนั่นก็คือน้ำหอม Chanel Number ไฟว์ ที่ยังคงเป็นหนึ่งในสินค้าขายดีที่สุดของ Chanel จบจนปัจจุบันค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เธอได้พบกับนักธุรกิจชื่อ ปีแยร์ เวิร์สไฮเมอร์ ซึ่งแสดงความสนใจที่จะนำน้ำหอม Chanel Number ไฟว์ ไปขายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในปารีส นั่นก็คือห้าง Galeries Lafayette เธอจึงตกลงทำสัญญากับเขาเพื่อขายลิขสิทธิ์น้ำหอมดังกล่าว พร้อมทั้งให้เข้ามาจัดการเรื่องการทำการตลาดให้กับสินค้าอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในเวลาต่อมา เธอไม่พอใจกับการจัดการของเวิร์สไฮเมอร์ และต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปี กว่าจะสามารถกลับมามีส่วนในลิขสิทธิ์น้ำหอมดังกล่าวได้อีกครั้งค่ะ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สไตล์การออกแบบของเธอได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ และมีเอกลักษณ์ในการใช้โทนสีดำหรือสีเข้มขรึม ซึ่งเดิมเป็นโทนสีของเสื้อผ้าผู้ชาย เพื่อแสดงถึงพลังและความแข็งแกร่งของผู้หญิงสมัยใหม่ อีกทั้งยังออกแบบสไตล์เสื้อผ้าผู้หญิงที่สวมใส่สบาย คือเป็นอิสระจากเสื้อผ้าที่อึดอัดแบบเดิมๆ ที่จะต้องใส่โครเซ็ตรัดเอว และกระโปรงแบบสุ่ม สร้างความแตกต่างให้กับการแต่งกายของผู้หญิงในสมัยนั้นได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้เสื้อผ้าของเธอทำให้ผู้หญิงรักรูปร่างของตัวเอง มีความสุขกับการแต่งกาย และเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้เธอยังสร้างนวัตกรรมการใช้เส้นใยผ้า ที่เรียกว่าเจอร์ซี่ในรูปแบบ wool jersey suit เสื้อสูทไร้ปก ซึ่งกลายเป็นแฟชั่นคลาสสิกสำหรับผู้หญิงทำงานที่มีระดับ และการออกแบบชุดเดรสสั้นสีดำที่เรียกว่า Little Black Dress ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่โด่งดังจนถึงปัจจุบัน ความโดดเด่นของการออกแบบเหล่านี้ จึงทำให้กิจการของ Chanel เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาดังกล่าว และทำให้เธอได้เริ่มขยายกิจการไปสู่ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และครีมบำรุงผิวอีกด้วยค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โคโค่ได้เริ่มเข้าสู่สังคมชั้นสูงในอังกฤษ เธอได้ทำความรู้จักกับนักการเมืองชื่อดังอย่าง วินสตัน เชอร์ชิล องค์รัชทายาท Prince Edward ที่ แปด และคนอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งยังได้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับ Duke of Westminster Hugh Richard Arthur Grosvenor ซึ่งเขาได้ซื้อบ้านให้เธอในลอนดอน และให้ของกำนัลที่หรูหราแก่เธอมากมายหลายชิ้น ทั้งสองได้คบหากันอยู่ประมาณ สิบ ปี โดยดยุคได้เคยขอเธอแต่งงาน แต่เธอก็ปฏิเสธ ซึ่งในภายหลังเธอได้ให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุการปฏิเสธไว้ว่า ดัชเชสมีอยู่มากมายหลายคน แต่ชาแนลมีเพียงหนึ่งเดียว อย่างไรก็ตาม มีข่าวลือที่ไม่สามารถยืนยันได้ชัดเจนว่า เธอมีความสัมพันธ์ซ้อนกับองค์รัชทายาท Prince Edward ที่ แปด ด้วยในระหว่างนั้นค่ะ นอกจากจะสร้างรายได้จากการขายสินค้าที่ร้านแล้ว โคโค่ยังได้รับการทาบทามให้ไปออกแบบเครื่องแต่งกายให้กับดาราในภาพยนตร์ ทั้งในฝรั่งเศส และวงการฮอลลีวูดในอเมริกา ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จในฮอลลีวูด เพราะพวกเขาวิจารณ์เสื้อผ้าของเธอว่าไม่เป็นผู้หญิงพอ แต่ธุรกิจของเธอก็ได้เติบโตขึ้น โดยมีการจ้างงานมากกว่า สี่พัน คนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ช่วงตกต่ำระหว่างสงครามโลก ขณะที่แบรนด์ Chanel กำลังเติบโตและโด่งดังในหลายประเทศนั้น สงครามโลกครั้งที่สองก็ได้เริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้เธอต้องปิดร้านลงจนเหลือแค่ร้านเดียว โดยเธอกล่าวว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาของแฟชั่น อย่างไรก็ตาม ในช่วงสงครามนั้น โคโค่ได้ถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับพวกนาซีเยอรมัน เนื่องจากเธอมีความสนิทสนมกับผู้นำพรรคนาซีหลายคน และหนึ่งในนั้นก็มีความสัมพันธ์เป็นคนรักของเธออีกด้วย อีกทั้งในระหว่างที่นาซีเข้ายึดครองฝรั่งเศส เธอยังได้หลบภัยไปพักที่โรงแรมริสในปารีส ซึ่งเป็นที่ทำการของกองทัพเยอรมันในขณะนั้น ด้วยสาเหตุต่างๆเหล่านี้ทำให้เมื่อสงครามจบลงและเยอรมันเป็นฝ่ายแพ้ เธอจึงถูกเพ่งเล็งว่าได้เคยทำงานเป็น spy ของพวกนาซี ทำให้เธอต้องตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่หลายปี เพื่อหลบหนีจากคดีความต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตาม การสอบสวนกรณีของโคโค่ยังคงเกิดขึ้นในฝรั่งเศส และในที่สุดเธอก็ถูกเรียกตัวไปให้การในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เธอจึงจำเป็นต้องเดินทางกลับฝรั่งเศส และเข้าให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา ต่อมาผลการตัดสินสรุปว่าโคโค่รอดพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมด เนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอ เธอจึงรักษาชื่อเสียงและธุรกิจของเธอไว้ได้ ในภายหลังมีการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า การตัดสินว่าเธอไม่มีความผิดในทุกข้อกล่าวหานั้น น่าจะเป็นเพราะสาเหตุสองประการคือ หนึ่ง การที่ทางการอังกฤษเข้าแทรกแซง โดยวินสตันเชอร์ชิล นายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้ทูตอังกฤษประจำฝรั่งเศส เข้าช่วยเหลือและปกป้องเธอ เนื่องจากเกรงว่าข้อมูลภายในที่โคโค่รู้เกี่ยวกับชนชั้นสูง และนักการเมืองของอังกฤษจะรั่วไหลในการสอบสวน และ สอง ในช่วงเวลาดังกล่าว ชาแนลมีความสำคัญกับเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก และถือเป็นไอดอลระดับชาติ ทางฝรั่งเศสเองก็ไม่ต้องการให้เธอและแบรนด์ต้องเสียชื่อเสียงเช่นกันค่ะ ทั้งนี้ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ กว่า สี่ ทศวรรษหลังการเสียชีวิตของโคโค่ ชาแนล ทางการฝรั่งเศสได้เปิดเผยหลักฐานยืนยันว่าโคโค่ได้ทำงานให้กับนาซีจริง ในภารกิจที่เรียกว่า Operation Model Hat ซึ่งมีหน้าที่ทำการเจรจาต่อรองกับวินสตันเชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเยอรมันในขณะนั้นค่ะ การกลับคืนสู่วงการ การเสียชีวิต และความเป็นตำนานในวงการแฟชั่น ในระหว่างที่เธอปิดร้าน และห่างหายจากวงการแฟชั่นไป สิบห้า ปี ก็ได้เกิดดีไซเนอร์และแบรนด์ชื่อดังอย่าง คริสเตียน ดีออร์ ที่ได้สร้างสรรค์งานออกแบบแนวใหม่ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โคโค่จึงเห็นว่าถึงเวลาที่เธอจะกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โคโค่ในวัย เจ็ดสิบ ปี ก็ได้กลับมาแสดงผลงาน Comeback Collection ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และช่วยฟื้นฟูแบรนด์ของเธอได้อีกครั้ง โคโค่ยังคงทำงานออกแบบสินค้าต่างๆจนถึงวาระสุดท้าย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เธอไปทำงานออกแบบตามปกติ และรู้สึกอ่อนเพลีย จึงได้เข้านอนเร็วกว่าปกติ เธอได้กล่าวกับสาวใช้ว่า เธอดูสิ นี่คือการที่คนเราจะตาย จากนั้นในวันรุ่งขึ้น เธอก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ด้วยอาการหัวใจวาย โดยเธอมีอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปีค่ะ ในตอนแรกทางการฝรั่งเศสตั้งใจจะจัดพิธีศพที่ยิ่งใหญ่ให้กับเธอ แต่เนื่องจากมีข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นสปายให้พรรคนาซีถูกปล่อยออกมาในช่วงเวลาดังกล่าว ศพของเธอจึงถูกฝังไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเรียบง่ายแทน และถึงแม้โคโค่จะมีชายคนรักมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยแต่งงานเลยแม้แต่ครั้งเดียว ท้ายที่สุด เธอก็ยกทรัพย์สินเกือบทั้งหมดให้กับหลานชายคือ อันเดร พาเลส ค่ะ โคโค่ ชาแนล เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่สามารถก่อตั้งแบรนด์หรูติดอันดับ top ห้า ของโลก และเป็นหนึ่งในสตรีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะคะ ทั้งนี้ แบรนด์ชาแนลที่เธอก่อตั้งขึ้นนั้น มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์จนเป็นที่รู้จัก ด้วยการใช้โทนสีดำและขาว ประกอบกับความมีเสน่ห์ของตัวโลโก้ และการออกแบบที่เก๋ไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังเรียบหรูในเวลาเดียวกัน ชิ้นงานที่เห็นบ่อยๆ เช่น เสื้อสูทขนสัตว์ กระเป๋าถือที่ตกแต่งด้วยโซ่เงินและทอง และการใช้ไข่มุก ร่วมกับอัญมณีอื่นๆ ในการสร้างเครื่องประดับต่างๆ ซึ่งได้กลายเป็นผลงานการออกแบบที่คลาสสิกและอมตะของแบรนด์ชาแนลจวบจนปัจจุบัน ความสำเร็จของเธอนั้นมาจากพรสวรรค์ การสร้างเครือข่าย บวกกับความกล้าหาญและมุ่งมั่นในการที่จะสร้างความแตกต่าง ซึ่งเป็นบุคลิกส่วนตัวของเธอ จากการบอกเล่าของเพื่อนๆของเธอ โคโค่เป็นผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองสูง เด็ดเดี่ยว มีความมั่นใจ และรักอิสระค่ะ เรื่องราวของโคโค่ ชาแนลได้ถูกนำไปสร้างเป็นละครเวทีแบบ musical ชื่อว่าโคโค่นำแสดงโดยแคทเธอรีน เฮปเบิร์น และประสบความสำเร็จได้รับรางวัลมากมาย นอกจากนี้ยังมีหนังสือ เพลง ภาพยนตร์ และทีวีซีรีส์ที่เกี่ยวกับชีวิตของเธออีกด้วย เชอร์รี่ แมคเลน ผู้เคยแสดงเป็นโคโค่ได้กล่าวถึงเธอไว้ว่า ความพิเศษของโคโค่นั้นเป็นสิ่งที่ผู้หญิงธรรมดาทั่วไปไม่อาจเข้าใจได้ค่ะ หลังจากการเสียชีวิตของโคโค่ แบรนด์ Chanel ก็ได้ผ่านช่วงที่เปลี่ยนแปลงผู้บริหารและทีมออกแบบหลายครั้ง จนมาลงตัวที่คาร์ล ลาเกอร์ฟิลด์ อดีตดีไซเนอร์ของเฟนดี้ซึ่งได้สามารถเข้ามากอบกู้แบรนด์และดึงเอกลักษณ์ของ Chanel กลับมานำเสนอได้อีกครั้ง นอกจากนี้เขายังได้ตัดสินใจยกเลิก หรือแบนการนำขนสัตว์และหนังสัตว์หายากมาใช้ในการผลิตสินค้า ซึ่งทำให้ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากสื่อต่างๆ โดยคาร์ลทำงานให้กับแบรนด์ Chanel จนถึงวาระสุดท้ายของเขาในปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ค่ะ ในปัจจุบันทีมออกแบบนำโดยเวอร์จินี ไวอาร์ดซึ่งเป็นมือขวาของคาร์ลยังคงรักษาสไตล์การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เอาไว้ได้อย่างดี โดยในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม มูลค่าแบรนด์ของ Chanel อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมากกว่า หกแสนเก้าหมื่น ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตาม เครื่องหมายการค้าหรือโลโก้ของ Chanel ประกอบด้วยตัวอักษรโรมันตัว C สองตัวที่เชื่อมต่อกันนั้น ไม่ได้ถูกนำไปจดทะเบียนในช่วงปีแรกๆ Chanel จึงตกเป็นเป้าหมายของการปลอมแปลงเป็นจำนวนมาก ดังนั้นตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา กระเป๋า Chanel แท้ทุกรุ่นจึงมีหมายเลขประจำตัวทุกใบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย